สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เป็นอสมทั่วประเทศ และอสสครับ วันนี้ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ไม่มีข่าวอะไรมากมายครับ ก็มาทักทายพี่น้องอสม วันนี้นำเรื่องราวที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านโพสต์อะไร ที่ Facebook ของท่าน และสื่อสารอะไรมายังพี่น้องที่เป็นอสมวันนี้ครับ ชมฟังรายละเอียดครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก Facebook ของ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ วันนี้ได้โพสต์ข้อความว่า ท่านโพสต์ว่าอย่างนี้นะครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านบอกว่าผมและทีมสธ.ก็คือทีมกระทรวงสาธารณสุขนั่นแหละครับ ยกทัพใหญ่ Kick Off NCD ครั้งแรกเริ่มที่จังหวัดสงขลา ติวเข้มสอนอสมนับขาบการกิน ผ่านสูตรคำนวณ ฮาริส เบน ดิกอ่านภาษาอังกฤษถูกหรือเปล่าเนาะเราเนี่ยนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวจะหาคำแปลมาให้ฟังวันหลัง วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวแปล ก็ท่านโพสต์ว่าอย่างนี้นะครับ เพื่อแนะนำประชาชนควรกินอาหารเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสมกับร่างกายไม่มากไม่น้อยจนกลายเป็นน้ำตาลทำลายเส้นเลือด ผมเชื่อว่าถ้าเรารู้ว่าร่างกาย ควรได้รับอะไรปริมาณเท่าไหร่ถึง เหมาะสมก็จะสามารถช่วยลดการป่วยได้ ผมมั่นใจว่าภายใน 2 ปีนี้จำนวนผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD จะลดลงอย่างแน่นอน อันนี้ก็คือท่าน สมศักดิ์เทพสุทินท่านโพสต์นะครับที่ Facebook ของท่านวันนี้ 1 พฤศจิกายน 2567 หลังจากที่ท่านได้เดินทางไปที่จังหวัดสงขลา Kick Off ครั้งแรกเกี่ยวกับ ประชาชนห่างไกลโรค NCD นี่แหละด้วยกลไกอสมนี่แหละครับ แล้วก็ท้ายโพสต์ท่านบอกว่า ส่วนที่ผมถูกพาดพิงกรณีเดอะไอคอน ผมจะไม่ขอพูดอีก แต่จะให้เลขาในขณะนั้นเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง เพราะ หากผมยังพูดไป มองว่าจะเป็นการไม่ให้เกียรติกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านโพสต์ในรายละเอียดใน Facebook ของท่านนะครับ รายละเอียดท่านผู้ชมที่เป็นอสมสามารถกดดูได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ มีทั้งรูปภาพท่านไปดำเนินการกิจกรรมวันนี้ Kick Off เกี่ยวกับ ห่างไกลโรค NCD นี่แหละ ที่ภาคใต้ครับวันนี้ที่จังหวัดสงขลาครับ สำหรับ เรื่องราวอื่นๆที่ช่องโชคดีดอนยูทูบฝากถึงอสมทีนี้นะครับ การประชุมสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยกรรมการจะประชุมกันวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะครับหลังวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 จึงจะทราบยอดหักชกสอสมว่า เดือนนี้วันที่ 15 พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันที่ค่าบริการพี่น้องอสมออก 2,000 บาทนั้น จะหักชกสอสมกี่บาทกี่ร้อยครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ